นางเงือกที่แสนอัปลักษณ์แห่งขั้วโลกเหนือ Qalupalik ฝันร้ายของเด็กๆชาว Inuit
Promlao.
สวัสดีครับทุกคนพบกับ Promlao อีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆหลายคนน่าจะเคยฟังตำนานนางเงือกที่ทางช่องเราได้เคยทำไว้แล้วถ้าใครยังไม่เคยดูแล้วก็ลองกดเข้าไปดูในช่องของเราได้นะครับ ถ้าพูดถึงนางเงือกเพื่อนๆก็คงจะนึกถึงหญิงสาวครึ่งคนครึ่งปลาที่มีรูปร่างงดงามเหมือนในนิทาน แต่กับเจ้าตัวนี้นอกจากมันจะมีหน้าตาที่อัปลักษณ์แล้วมันยังดุร้ายชนิดที่ว่าถ้ามันจับเด็กคนไหนไปแทบจะไม่มีเด็กคนไหนได้กลับมาอีกเลย นางเงือกตนนี้มีชื่อว่า Qalupalik Qalupalik บางทีก็อาจจะเรียกว่าคาลูพิลุอิกตำนานที่เล่าต่อกันมาของชาว Inuit ที่อาศัยอยู่ในแถบทุนดราอันเหน็บหนาวของอลาสก้าแคนาดาและกรีนแลนด์ โดย Qalupalik นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดใต้น้ำมีผิวสีเขียวเป็นหลุมเป็นบ่อมีเกล็ดเนื้อตัวเต็มไปด้วยเมือกมือเป็นผังผืดเหมือนกับใยแมงมุมและมีกรงเล็บที่ยาวแหลมบางคนก็บอกว่ากลิ่นตัวมันเหมือนกับกลิ่นของกำมะถัน ถ้าจินตนาการไม่ออกก็ให้ลองนึกถึงกลิ่นของไข่เน่าดู ส่วนด้านหลังของมันนั้นมีสิ่งที่เรียกว่าอะเมาดิกเป็นอุปกรณ์ที่เหมือนกระเป๋าเป้มีไว้เพื่อให้หญิงสาวชาว Inuit ใช้แบกลูกและป้องกันเด็กๆจากอันตรายต่างๆ การที่ Qalupalik นั้นมีอะเมาดิกหรือกระเป๋าคู่กายติดตัวไว้นั้นเพื่อที่จะเอาไว้ใส่เด็กๆที่มันจับมานั่นแหละ ซึ่งพอมันจับมาแล้วบางคำบอกเล่าก็บอกว่ามันจะกินเด็กๆที่จับมานั้นเป็นอาหาร แต่บางคนก็บอกว่ามันจะจับเด็กไว้ในถ้ำและกล่อมให้เด็กนั้นนอนหลับเมื่อเด็กหลับแล้วมันก็จะดูดกลืนพลังงานของเด็กเข้าไปทำให้มันแข็งแรงและเป็นอมตะได้เลย วิธีการดึงดูดความสนใจจากเด็กๆของ Qalupalik ก็คือ มันจะส่งเสียงฮัมเพราะๆออกมาให้เด็กๆที่อยู่ตรงชายฝั่งได้ยิน เมื่อเด็กๆวิ่งมาหาต้นเสียงก็จะใช้โอกาสนี้แหละจับตัวเด็กๆไป เหล่าพ่อแม่จึงมักจะเตือนเด็กๆว่าห้ามเข้าไปเล่นบริเวณชายฝั่งและหากได้ยินเสียงฮัมก็ห้ามตามเสียงนั้นไปโดยเด็ดขาด แต่ไอ้เจ้าเงือกปีศาจก็เหมือนจะรู้ทันตรงจุดนี้มันจึงเลือกใช้วิธีที่จะเคาะใต้น้ำแข็งเพื่อเรียกร้องความสนใจจากเด็กๆแทนเมื่อเด็กๆตามไปจุดนั้นแน่นอนว่าแผ่นน้ำแข็งที่อยู่แถวนั้นที่มีความบางอยู่แล้วก็ทำให้เด็กๆถูกดึงลงไปอย่างง่ายดาย ยังไม่หมดแค่นั้นบางตำนานก็บอกว่า Qalupalik สามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆเพื่อหลอกล่อให้คนเข้าไปใกล้ชายฝั่ง ในนิทานพื้นบ้านเรื่อง The Central Eskimo เมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด โดยฟรานซ์ โบสเล่าว่า มียายหลานคู่หนึ่งอาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆพวกเขามีฐานะยากจนมากๆบางครั้งถึงขั้นเพื่อนบ้านต้องนำอาหารมาแบ่งให้ด้วยความสงสาร อยู่มาวันหนึ่งด้วยความหิวโหยผู้เป็นหลานจึงร้องไห้ออกมายายจึงบอกให้หลานนั้นเงียบแต่หลานก็ไม่สามารถหยุดร้องเพราะความหิวโหยได้ ด้วยความโมโหยายจึงหลุดปากออกมาว่าขอให้ Qalupalik มาจับตัวเด็กคนนี้ไปซะและไม่ต้องเอากลับมาอีก ทันใดนั้น Qalupalik ก็โผล่มาจับเด็กใส่อเมาดิกแล้วก็หายตัวไป เมื่อยายได้เห็นอย่างนั้นเธอเสียใจเป็นอย่างมากกับคำพูดของตัวเองและอยากได้หลานกลับคืนมาเธอจึงเล่าเรื่องนี้ให้ชาวบ้านฟังและมีสามีภรรยาคู่หนึ่งอาสาจะช่วยพาหลานของเธอกลับมาหาเธอ เมื่อบริเวณชายฝั่งเกิดรอยร้าวของน้ำแข็งขึ้นเด็กน้อยก็โผล่ขึ้นมานั่งเล่นบนน้ำแข็งพร้อมกับสาหร่ายที่มัดเขาเอาไว้ พอชาวบ้านจะเข้าไปช่วยเด็กก็ร้องออกมาเป็นเพลงว่ามีสองคนกำลังวิ่งเข้ามามีคนหนึ่งใส่ double jacket อีกคนหนึ่งใส่แจ็คเก็ตหนังจิ้งจอก พอ Qalupalik ได้ยินอย่างนั้นก็ดึงเด็กกลับลงไป จริงๆแล้วสาเหตุที่เด็กร้องออกมาแบบนั้นเพราะเขาไม่อยากกลับไปอยู่กับยายที่ต้องปล่อยให้เขาอดอยากนั่นเอง ชาวบ้านพยายามช่วยเด็กกลับมาแต่เด็กก็ยังคงร้องเพลงเดิมออกมาอยู่ตลอด เมื่อถึงคราวของสามีภรรยาคู่นั้นพวกเขาก็แอบอยู่ข้างหลังเด็กและเข้าไปตัดสาหร่ายจนสามารถช่วยเด็กคนนี้ออกมาได้และพวกเขาก็ได้เลี้ยงดูเด็กคนนี้จนเติบโตขึ้นมาเป็นนักล่าชาว Inuit ที่เก่งกาจ จากนิทานที่เล่ามาดูเหมือนว่า Qalupalik จะไม่ได้น่ากลัวถึงขนาดกินเด็กเข้าไป แต่มันจับเด็กไปเลี้ยงไว้เหมือนกับเป็นลูกของตัวเอง ถึงมันจะเป็นแค่ตำนาน แต่รู้ไหมครับว่ามีคนบอกว่าเคยเจอมันตัวเป็นๆมาแล้ว พวกเขาบอกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก Qalupalik โผล่มาให้เห็นแล้วก็หายตัวไปในทันที ไม่รู้ว่าเจอจริงหรือไม่ก็เพราะมันไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันได้เลย อย่างไรก็ตามชาวอลาสก้าและชาวแคนาดาก็ได้ใช้ประโยชน์จากตำนานนี้เพื่อเตือนเด็กๆไม่ให้เข้าไปใกล้ชายฝั่งเพราะอาจจะเกิดอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ นอกจากนี้ Qalupalik ยังเป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินชาว Inuit และชาวแคนาดาในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ เช่นรูปวาดที่ชื่อว่า Qalupalik แม็กกูในปี สองพันสิบสอง ของทิมพิซุยแลก หรือจะเป็นรูปวาด Qalupalik ในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ของแอนนี่คิลบัก โดยตำนาน Qalupalik นั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเตือนทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ให้คอยดูแลและเฝ้าระวังไม่ให้เหล่าเด็กน้อยทั้งหลายเข้าไปใกล้แหล่งน้ำที่หนาวเย็น ถึงแม้จะไม่มีสัตว์ประหลาดตัวนี้ก็ตาม แต่ลองจินตนาการดูสิครับว่าสภาพแวดล้อมที่หนาวเย็นขนาดนั้น มันจะยากต่อการช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น ตำนานนี้เลยเหมือนกับการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไม่ให้เด็กๆเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการเกิดอันตรายนั่นเอง เรื่องราวของ Qalupalik ก็น่าจะคล้ายกับการห้ามเล่นซ่อนแอบในเวลากลางคืน เพราะเดี๋ยวจะมีผีมาเล่นด้วย ไม่ก็มาเอาตัวไป แต่ที่จริงแล้วก็เป็นแค่กุศโลบายไม่ให้เด็กๆนั้นออกจากบ้านในเวลากลางคืน เพราะอาจจะทำให้หลงทางหรือเกิดอันตรายขึ้นนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับผม เรื่องราวของ Qalupalik นางเงือกที่แสนอัปลักษณ์แห่ง Inuit เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง หรือข้อมูลผิดพลาดตรงไหน เพื่อนๆลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Promlao ไว้ด้วย เพื่อเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะครับ